เตือนแล้วนะ ประกาศฉบับที่ 1 ฝนตกหนักมาก 30 จังหวัดรับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ 15 กันยายน 2565 มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตั้งแต่ช่วงสายจนถึงช่วงบ่ายของวันนี้ บริเวณในพื้นที่ของแอดมินสภาพอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่ง แต่พอถึงในช่วงเวลา 15 นาฬิกาเท่านั้นแหละค่ะ กลุ่มเมฆฝนไม่รู้ลอยมาจากไหน มืดครึ้มมาเลยทีเดียว แล้วก็มีฝนตกโปรยปรายลงมา ถึงแม้ว่าจะไม่หนักมากนัก แต่ก็ส่งผลทำให้แอดมินต้องเปียกฝนเลย เนื่องจากตากผ้าไว้ลืมเก็บค่ะ ซึ่งณขณะนี้ฝนยังคงโปรยปรายลงมาอยู่เป็นระยะระยะ แต่ไม่ได้หนักมากนักนะคะ และในบริเวณพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีสภาพอากาศเป็นเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินบ้างนะคะ ส่วนลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วย ซึ่งจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใด อีกทั้งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนมาเป็นฉบับที่ 1 แล้ว ซึ่งจะมีรายละเอียดเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 21 กันยายน 2565 ฉบับที่ 1 ลงวันที่ 15 กันยายน 2565 ในช่วงวันที่ 17 ถึง 21 กันยายน 2565 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมสปป.ลาว และประเทศเวียดนามตอนบน ส่งผลทำให้ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น จึงทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มในระยะนี้เอาไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียด มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อๆไปค่ะ ส่วนแนวโน้มลักษณะอากาศในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณประเทศไทยยังคงได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือ และสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ โดยในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวในบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีหลายพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย น้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม และพื้นที่ท้ายเขื่อน ซึ่งพ่อแม่พี่น้องต้องเฝ้าระวังระดับน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะจากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาที่คาดหมายเอาไว้ว่า ในช่วงวันที่ 17 ถึง 21 กันยายน 2565 จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ ซึ่งในบริเวณดังกล่าว อาจเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยเดิมที่มีมวลน้ำสะสมอยู่แล้ว จึงขอให้ทุกท่านจับตาดูอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากในขณะที่ฝนตกจะทำให้ถนนลื่น และทัศนวิสัยลดลง ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ